วุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ E-news by daradaily กับพี่นุ่นและพี่เพชรจ้านะครับ
ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้มีคำถามจะถามคุณผู้ชม
นี่
คุณผู้ชมช่วยส่ง เอส เอ็ม เอส มาช่วยพี่จ้าหน่อยค่ะ เพราะว่าวันนี้พี่จ้าบอกพี่จ้าคอเคล็ด
เคล็ดมากเลยเนี่ยมีคนบอกว่า
นอนตกหมอน
พี่จ้าคอเคล็ดไม่เอาหมอนไปตากแดดล่ะ
มันเกี่ยว
เกี่ยวตรงไหนและช่วงก็ออกไปดูหน้าบ้านทีฝนตกทั้งวันมีแดดที่ไหน
เออ เออ นั่นน่ะสิ เข้าไปห้องเว็บ
เอาเวฟโอ้โหเวฟอันเล็กนิดเดียว
อ่ะคุณผู้ชม
พี่พี่ไม่ได้ใช้หมอนคุณหนูอันเล็กอย่างนี้นะ
นั่นแหละงั้นคุณผู้ชมต้องช่วยพี่เพชรจ้านะคะด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาหาเราที่ สี่สองสองหนึ่งแปดสามเก้า บอกเคล็ดลับหน่อยว่าควรจะทำยังไงให้พี่เพชรจ้าเนี่ยคอหายเคล็ด
เย้ ไปไปนวดคึงเอ็นได้ไหมคึงเอ็น
นวดโดยพี่ตี้เหรอ
ไปไปนวดคึงเอ็นน่ะ คึงเอ็นก็คอเรามันเป็นเอ็นอยู่เนี่ย
เข้าข่าว เข้าข่าวเดี๋ยวนี้
เนี่ยเนี่ยอ่ะมาซักข่าวร้อนกันดีกว่านะครับข่าวนี้หลังจากที่มีข่าวกรณีของพี่มาช่าเนี่ยนะครับเป็นภาพหลุดกับฝรั่งที่อ้างตัวว่าเป็นโปรดิวเซอร์นะครับซีรินรูฮานีนะครับ
ค่ะ ค่ะ Yeah
ซึ่งเราก็ยังไม่ได้เจอพี่ช่ามาเลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยพี่ช่ามีซิงเกิลใหม่ออกมานะครับให้เราฟังได้หายคิดถึงแต่ตอนนี้มีข่าวเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮิวา
ถูกต้อง
ฮิวา
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเราได้ไปเจอพี่ชาตินะคะ ในงานบวงสรวงหนังเรื่องหนึ่งเราก็เลยเข้าไปสอบถามเกี่ยวกับกระแสข่าวที่บอกว่า เอ๊ะพี่ชารู้ไหมคะว่าตอนนี้มีข่าวว่าพี่ชาเนี่ยถูกปลดออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์นมและครีมทาผิวยี่ห้อหนึ่งใช่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยลูกชายของแก้วหัวแหวนค่ะคุณพี่ขา
ครับ
ไปมีเรื่องกับนางเอกสุดฮอตฮอตมากอย่างน้องขวัญอุสามณีอะค่ะ
น้องขวัญอุตสามณี
เออเขาบอกว่าเกาเหลากันมากเลยโอ้โห
น้องขวัญ อย่ามาใกล้พี่มาพี่มึงกินข้าวเหนียวหมูปิ้งไป
โอ้โห กินหมูปิ้งได้ <laughs> แรงมาก อย่างเงี้ยอยากรู้มากว่าจะเป็นอย่างไร
ครับ ไปฟังดีกว่าพี่ชา
หรอ
อืมใช่
ไปก็อยากรู้เหมือนกันพี่ชาตอบว่ายังไง
ถือว่ามันก็ทุกอย่างมันก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็พี่ก็ตั้งใจที่จะทำงานแล้วนะคะทางด้านของตำรวจหรือว่าทางด้านของ ทางศาลเนี่ยเขาก็ปฏิบัติไปตาม หน้าที่ของเขาอะนะคะตาม
ตามขั้นตอนใช่ไหมคะ
ค่ะตามขั้นตอนตามเวลาของเขาซึ่งตรงเนี้ยพี่ชาบอกตรงว่าพี่ชาเอ่อ
ค่ะ
ไม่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 รับรู้ตรงนี้แล้วเพราะว่ามันมันเหนื่อยสมาธิแล้วก็อยากเอาสมาธิไปทำงานมากกว่า
อันนี้ก็
แสดงว่าตอนนี้พี่ชาค่อนข้างสบายใจเหมือนกันกับในเรื่องในทุกๆเรื่อง
ดีมากเลย รู้สึกโอเคค่ะ
ถามน้องกายก่อนเขาบอกว่าเกาเหลากับขวัญอุสามณีในกองถ่ายตรงเนี้ย
อืมเขามีมาเล่าปัญหาอะไรให้ฟังไหมคะ
มีมีมีเล่ามีอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีมาเล่าเรื่องในกองอะไรให้ฟัง
เขาเขาก็เล่าให้ฟังค่ะเขาบอกว่า เขาบอกว่ามันเป็นการเหมือนลักษณะเป็นการโปรโมทนะคะเป็นแบบ
อือหือ
เขาบอกว่า เขาก็บอกว่าเขาก็เล่นกันอยู่ทุกวันนะคะเขาก็บอกเขาไม่เห็นมีอะไรกันเลย
ถามว่า ทำกันบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออช่าว่าคงไม่ใช่เรื่องแบบเออไม่ทำการบ้านค่ะอาจจะเป็นเรื่องของ เรื่องละครเรื่องแรกอะค่ะเอ่ออะไรที่มันเป็นเรื่องแรกๆก็คงต้องให้โอกาสเขานิดนึงอะ
เราโดนปลดจากพรีเซนเตอร์นมกับครีมอะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนี้เชก็ยังไม่แน่ใจอะนะคะไม่มีปัญหาอะไรอะนะคะพูดถึงสัญญาก็ยังอยู่ค่ะ
เรื่องพี่กิต
เยอะ ไม่ตอบอะไรทั้งสิ้นค่ะ
อ่าฮะค่ะ
นะคะขอบคุณนะคะ
นะแต่พี่ชาติดูเหนื่อยๆนะพักนี้เนี่ยนะ
เลิศ เลิศ ก็ธรรมดาพี่เรื่องปัญหาเขาโตโตขึ้นมันต้องมี
ไม่หรอกพี่รู้บวงสรวงละครเนี่ยมันต้องตื่นประมาณตีสี่ตีห้านะเขามานัดตอนหกโมงเช้านะ
ใช่ เพราะว่าเลิกงามยามดีมันจะอยู่ประมาณช่วงแปดเก้าโมงนี่แหละเออ
ใช่นะครับพี่ชาติออกมาบอกนะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของการโปรโมทละคร
ค่ะ
ให้แบบคนรู้ว่าอุ๊ยอ๋อตอนนี้กายกับขวัญอุสามณีเนี่ยได้เล่นละครกัน่อยู่นะ
ใช ก็เป็นเรื่องปกติ
อ่าส่วนเรื่องที่บอกว่าน้องไม่ทำการบ้านเนี่ยนะ เขาบอกว่าไม่จริงหรอกนี่มันเรื่องแรกของเขาเออเขา
ก็ต้องให้โอกาสเขานิดนึงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อาจจะท่องบทแต่อาจจะจำไม่ได้อะไรอย่างนี้มากกว่า
อืมอ่ะส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่เราถามกันไปว่าพี่มาช่าเนี่ยถูกปลดออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยพี่ชาบอกว่าก็ก็ยังไม่แน่ใจเพราะยังไม่เห็นมีข่าวอะไรมามาถึงตัวเขาเลยนะ
อืม เห็นบอกว่าสัญญาก็ยังมีอยู่นะ
ใช่อ่ะแล้วส่วนที่บอกว่าพอนักข่าวถามว่าอ่ะเรื่องไปกี่เลยคะเขาไม่ขอตอบอะไรเลยค่ะอุ้ยเลิ
โอ
ศก็ไม่อยากยุ่งอ่ะ
้ ก็ยังไงก็ขอให้พี่ชาติมีงานเยอะๆมีกำลังใจดีๆก็แล้วกันนะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะมาต่อกันที่ข่าวนี้เลยดีกว่านะคะนักร้องมากฝีมือไม่ว่าจะแต่งเพลงเองเขียน
ครับ
ทำเพลงเองอุ้ยเยอะแยะสาม
ครับไอแต่งเพลงกับทำเพลงเองเนี่ยมันก็เหมือนกันนะ
ความสามารถมากมายนะคะสำหรับ อันอันเดียวกันอันเดียวกันแต่งเมโลดี้หรือจะจะแยกเป็นไหมล่ะว่าเล็กๆน้อยๆแรปเปอร์
อ่า คนนี้กับแรปเปอร์เราว่าคนไหนเก่งกว่ากัน ไม่เอานี่เก่งใจไม่เอา
พ่อ
พอคิดอยู่เหมือนกันใช่ว่าว่าจะพออยู่
หนุ่มว่านเรากำลังพูดถึงหนุ่มว่านธนกฤษนั่นเองว่าน เอ เอฟ นั่นเองค่ะซึ่งหลังๆมาเนี่ยหวานใจของเขาอย่างหวานใจหน้าเด็กตลอดกาลอย่างพิมพิมมาดาเนี่ย
ครับ อ่าน้องพิมพ์ซาซ่า
ใช่เขาบอกว่ามีข่าวแบบเหมือนจะสวม Converse หรือว่าไม่สวมเลิกหรือไม่เลิกกันตลอดเวลา
ถูกต้องแล้วนะครับมีข่าวเมาส์เนี่ยออกมาบอกนะครับบอกว่าว่านเนี่ยช่วงนี้ควงสาวหมวยอ่าเดินไปก็เดินมาอยู่แถวตึกแกรมมี่อยู่บ่อยๆวี่
ฮะ เรา เราหมวยตรงไหนอะ
มองยังไงก็ไม่ใช่น้องพิมพ์
เราหมวยตรงไหนอะ
ใช่เราไม่หมวยหรอกเราออกดำๆไทยๆนึกออกไหม แต่ไปดูดีกว่าว่าสรุปว่านควงสาวหมวยที่ไม่ใช่พิมพ์จริงเปล่าอืม
แล้วก็ไม่ใช่นุ่นด้วย
มันไม่น่าใช่น่ะ
ไม่นะครับก็ปกติอะครับก็ก็ดูแลกันเป็นเป็นปกติ
ตอนนี้เห็นบอกว่าความสัมพันธ์นี้กลับมาดี
ครับ มัน ผมผมไม่แน่ไม่ คงบอกไม่ได้ว่าหมายถึงว่ามันกลับมาดีหรือว่าอะไรเพราะว่าระหว่างทางมันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับคือมันไม่ได้มีช่วงที่แบบโอ๊ยหายไปเลยแยกย้ายกันไปคงไม่มีมันก็ ว่างมากว่างน้อยเท่านั้นเองแล้วก็ทำเต็มที่กันทั้งคู่นะครับ
ว่าได้เห็นที่คุณเขาให้สัมภาษณ์ว่าค่ะอาจจะมีช่วงที่อาจจะน้อยใจอย่างนี้หรือเปล่า
มีว่าอาจจะมีงอนบ้างอะไรก็คงไม่เป็นไรก็ถ้าอย่างที่บอกว่าเราก็ทำกันเต็มที่นะครับเท่าที่ทำได้ดีที่สุด
มีบอกว่าข่าวแชร์ว่าพี่ชมกันไปดูคอนเสิร์ต
ก็คืออยากดูทั้งคู่ก็เลยพาไปพากันไปนั่นแหละครับ
แต่ว่าสยบข่าวห่างกันเลย
ไม่ไม่นะครับก็ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่มีข่าวแบบว่าอุ้ยห่างอย่างงู้นอย่างนี้พอดีก็แล้วพอดีไปวันนั้นก็เลยหลายๆคนก็เอ้ยโหสยบข่าวหรือเปล่าผมว่าไม่หรอกครับก็คือไปดูคอนเสิร์ตนั่นแหละไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปโหยให้เห็นหรืออะไร
แล้วยังกับก่อนหน้านี้ครับที่มีข่าวว่าว่านไปเดินควงสาวหมวยกินข้าวแถวตึก
อันนี้อันนี้ไม่มีไม่มีแน่ๆครับถ้าสาวหมวยคนนั้นก็คงเป็นผู้จัดการผม
หืมผู้จัดการผู้จัดการผู้จัดการเอะอะก็ผู้จัดการ
ใช่ ก็ สรุปสั้นๆว่าสาวหมวยคือผู้จัดการ
อ่าอันนี้สาวหมวยผู้จัดการแล้วก็ถามถึงความสัมพันธ์
แต่ดูผู้จัดการว่านแล้วดูเขาไม่สาวแล้วนะ
จริงเหรอ
เออเขาเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ใช่สาวๆเออใช่
หรอ หรออ้าวแต่ว่าความสัมพันธ์เขาก็บอกแล้วนะตอบแปลกๆเนาะความสัมพันธ์เขาก็บอกว่าเออก็ก็พยายามแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ ก็ดูแลกันมาอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้ว
ก็ก็ผมคงบอกไม่ได้ว่าจะกลับมาดีหรืออะไรอ้าวตลกเลิกกันเหรอรู้ว่าจะกลับมาดีกันงงๆอ่ะว่าตอบแปลกๆอ๋อเหรอเออยังไงเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะไม่รู้ว่าข่าวเนี้ยการสวม
เขาเคยละหองละแหงไงเขาเคยละหองละแหงไงเออ
Converse หรือไม่ Converse เนี่ยมันมาจากมือที่สามหรือเปล่ายังไงเราก็จะเอาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รู้อย่างแน่นอนอีกไม่นานนะจ๊ะ
ได้ครับตอนนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมามีข่าวร้อนๆรออยู่ครับ
ฮอตร้อนฮอต
ขอขอบคุณ วุฒิศักดิ์คลินิก